สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้รับชมทุกท่านนะครับ เกษตรกรทุกทุกหม่องทุกทุกบ่อนนะครับ อ่ามื้อนี้นะครับก็จะมาพามาเบิ่งแทรกเตอร์นะครับ ที่ใช้งานในการเกษตรนะครับ สำหรับผู้ที่ปลูกอ้อยปลูกมันนะครับ ผมอยากได้รถแทรกเตอร์นะครับรถรุ่น เขาลองอ้อยลองมันนะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นรุ่น B Series นะครับ รุ่น B Series นะครับก็จะมีสามอ่าสามรุ่นนะครับมี บี สิบเอ็ด นะครับ B B ยี่สิบสี่ แล้วก็ B ยี่สิบเจ็ด นะครับผม สามคันนะครับคันแรกก็จะเป็น บี ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ส่วนสามคันนี้ก็จะเป็น บี ยี่สิบสี่ เนาะนะครับผม อ่าถ้าจะได้ก็มา อ่าสอบถามรายละเอียดได้นะครับผมจองได้นะครับตอนนี้โปรโมชั่นฟรีดาวน์ของเดือนกรกฎาคมนะครับผม อ่าเบิ่งรุ่น B แล้วนะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาเบิ่ง ว่าเขามีรถรุ่นใดแน่เนาะครับผมในร้านนี้นะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่คันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับเป็นรุ่น สี่สิบ เนาะนะครับ อันนี้ให้เบิ่งทางหลังเนาะนะครับ สี่สิบแรงม้าฝนตกในจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะอ่าหน้าฝนเป็นธรรมดา นะครับ เบิ่งทางหลังเนี่ยกล้องนี่ก็คือเป็นกล้อง U-Box นะครับสามารถใช้วางน้ำได้แล้วก็ ในฝานี่ก็จะสามารถที่จะชาร์จแบตได้เนาะนะครับแล้วก็วางอุปกรณ์ได้คือกันครับสี่แรง นะครับห้าแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับผมบ่ทันรวมใบมีดเนาะนะครับ สำหรับโปรเดือนนี้นะครับก็สามารถฟรีดาวน์นะครับผู้ใดอยากได้รถนะครับกับฟรีดาวน์เลย สำหรับลูกค้าใหม่นะครับออกรถ สามพันเก้าร้อย รับรถได้เลยนะครับผมอุปกรณ์สามชิ้นกับฟรีดาวน์คือกันนะครับรวมในยอดจัด ก็จะมีใบมีดด้านหน้านะครับผานหกนะครับแล้วก็มี โรตารี่หรือว่าลูกค้าจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็ได้นะครับสำหรับประหยัดงบประมาณของเฮาเนาะนะครับ เพิ่นก็ดีไซน์มาอย่างดีนะครับตรงนี้ก็เป็นตัวกันนะครับกันที่กันไฟตาแตกเนาะนะครับผม อ่าลูกค้าที่มาเบิ่งรถนะครับเบิ่งจังใดว่าตินะครับอยากได้รถเฮาก็สามารถที่จะเบิ่งเลขเครื่องเลขหยังได้ทั้งข้างนี่เนาะนะครับ นี่นะครับเลขรถของเฮาเนาะนะครับ เบาะของเฮาก็เป็นออกแบบมาอย่างดีนะครับเบาะนุ่มสบายนะครับบ่ได้แข็งคือตะกี้เนาะนะครับ ก็จะเป็นเกียร์ การขับรถก็คล่องสะดวกสบายซุมื้อนี้นะครับเพราะว่าเพิ่นออกแบบมาให้นะครับ ในการทำงานแบบคล่องตัวนะครับสำหรับการทำงาน ในพื้นที่ของเฮานะครับผม อ่าก็นี่จะเป็นรุ่น แอล สี่สิบ นะครับ ผ่อนปีละแสนแสนต้นๆนะครับผมหนึ่งแสนต้นๆมัน ต้องรวมอุปกรณ์นะครับว่าลูกค้าอยากได้รุ่นใดอ่าอย่างแน่เนาะนะครับ อ่าให้เบิ่งเลยนะครับผมรุ่น แอล สี่สิบ ของเฮานะครับ สำหรับประหยัดงบประมาณที่พื้นที่ของในครอบครัวที่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับปานกลางที่ใช้งานบ่ได้หลายเนาะนะครับผม เฮ็ดไร่เฮ็ดนาของเฮาธรรมดานะครับสวนมันเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็ถัดมาก็จะเป็นนะครับจะเป็นรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับผมรุ่นนี้นะครับผมก็ ห้าสิบแรงนะครับเพิ่มความคล่องตัวในการทำงานนะครับ เพิ่นเออตำบักหุ่งกับเพิ่นว่าสิเลี้ยงว่าซั่นเอ้า อันนี้คือกล่องยูบ็อกคือกันนะครับ สามารถที่จะชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับเบาะก็สามารถออกออกแบบมาให้การทำงานแบบสะดวกสบายนุ่มนะครับผม รถเอ่อ แอล ห้าสิบ นะครับต้องเหยียบคลัตช์ซะก่อนถึงจะตัดสตาร์ทติดได้นะครับ เดินหน้าถอยหลังแบบบ่ต้องอยู่รถสนิทนะครับ เพราะว่าเพิ่มความคล่องตัวในการทำงานนะครับผม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ห้าสิบ แรงนะครับผม อ่า มีหลายคันให้เลือกสั่งจองนะครับโปรโมชั่นเดือนกรกฎาคม ฟรีดาวน์นะครับผมออกรถปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับผมของแถมเขาก็ให้เต็มที่นะครับผม ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผม อ่า อันนี้เป็นรุ่น แอล สี่สิบ เนาะเอ้ย แอล ห้าสิบ นะครับ ถัดมาทางพุ่นนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายขึ้นมานิดนึงนะครับบ่แม่นนิดนึงหลายๆเติบนะครับ ก็จะเป็นรุ่น อ่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ฝนตกเห็นบ่ครับฝนตกอ่าบรรยากาศแบบพอดีนอนเนาะนะครับ อ่าไล่ให้พี่น้องเบิ่งคักๆ อ่ารุ่นนี้นะครับก็เพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาก็คือติดแอร์นะครับ เป็นตู้แอร์เฮ็ดงานตากฝนได้สบายนะครับ ใส่สูทผูกไททำงานตากฝนตากแดดได้สบายเลยเพราะว่าเรามีแอร์นะครับเย็นสบายเลยนะครับ ผมทางหน้าภายในนะครับมองแอร์ ภายในตัวรถนะครับ ก็จะมีลำโพงนะครับ ดอกหกนิ้วนะครับสองลำโพง แล้วก็จะมี ช่องแอร์นะครับสี่ช่องนะครับ ปรับทิศทางได้ แล้วก็จะมีเครื่องเสียงให้พร้อมนะครับ ผมเป็นของ เจ วี ซี นะครับ สามารถ เสียบ ยู เอส บี ได้นะครับ จอเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ อันนี้ประตูก็สามารถเปิดได้สาม สาม สามทางนะครับก็มีทั้งฝุ่นพร้อมทั้งที่พร้อมแล้วก็ทั้งหลังเปิดได้นะครับผม อ่าตู้แอร์นี่จะผลิตติดตั้งมาแต่อ่าต่างประเทศเนาะนะครับจากญี่ปุ่นเลยนะครับผม อ่า ครับผมกับพาพี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนนะครับเป็นรุ่นเล็กๆนะครับ รุ่น L แล้วก็รุ่น B นะครับผม สนใจรุ่นใดก็สามารถที่จะเข้ามาเบิ่งได้นะครับ ผมศูนย์ก็จะอยู่ที่ อำเภอหนองพอกนะครับ ผมมาจากเลิงนกทานะครับอำเภอเลิงนกทาก็จะอยู่ด้านซ้ายมือ นะครับครับมีรถจอดเรียงรายสายสีส้มๆจังซี่แหละครับเบิ่งสังเกตเบิ่งป้ายนะครับ สังเกตดูป้ายคูโบต้าใหญ่ๆนี่ครับด้านซ้ายมือแล้วเข้ามาเลยมีดอกไม้งามๆนะครับ อยู่เลาะทาง เลี้ยวซ้ายเข้ามาได้มาจิบกาแฟกินน้ำเย็นนำกันสักก่อนนะครับ ผมสอบถามเงื่อนไขกันบริการกันได้ การรับประกันของเรานะครับ ก็จะมีรับประกันหนึ่งปีนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะชั่วโมงการทำงานนะครับ ผม อ่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นปีนะครับก็ ถ้าเกิดว่านาเกี่ยวเขานะครับ เกี่ยวเขาก็จะมีรถเกี่ยวนะครับคันนี้จะกับพร้อมส่งเลย นะครับ สนใจออกรถรุ่นใดนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่คูโบต้าเจริญชัย สาขาหนองพอกของเฮานะครับ ติดต่อได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองสาม สี่สามสามสี่ นะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องส่ำนี้ไว้ก่อนนะครับ ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ